แขนนี้ต้องชำระ และนี่คือน้องปลื้มมาไกลจากขอนแก่นเลยน้องปลื้มเล่าว่าสมัยเด็กอยากเป็นช่างสักก็เลยเอามอเตอร์รถมาสักกันเล่น และนี่คือผลงานก่อนมาเรียน
หน่อยครับ นี่โอ้โหตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหสักในครั้งหนึ่งไง โอ้โห อ่า
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวลองดู
สิบสอง วันต่อจากนี้เราจะมาฝึกวิทยายุทธให้กับน้องปลื้มกัน สาม วันแรกเราจะมาปรับพื้นฐานกันก่อน น้องปลื้มจัดว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ต้องอธิบายตั้งแต่เครื่องสักรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้มันทำยังไง ใส่เข็มตั้งเครื่อง เปิดเครื่องปิดเครื่อง และก็ได้เป็นผลงานชิ้นนี้ออกมา สอง วันก็เริ่มสักได้ระดับหนึ่งก็เตรียมอัดวิชาแสงเงาให้กันต่อ ก่อนจะไปลงแสงเงาขอตรวจเส้นกันก่อน เส้นไม่ผ่านไม่สอนลงเงานะจ๊ะ น้องปลื้มเป็นอีกหนึ่งนักเรียนที่ผมสอนแล้ว เห็นถึงแววความเก่งและความตั้งใจที่อยากจะเป็นช่างสักมากๆ ไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกลัว ถ้าคุณมีความตั้งใจอย่างจริงจัง ผมจะหาทุกเทคนิคการสอนทำให้คุณเก่งให้ได้ และก็ได้เวลา เรียนสักบนผิวคนจริง
อวยไว้เยอะทำให้ดีนะเว้ยเฮ้ย
สักครั้งแรกก็เจอจุดยากเลย คุณสักอยากได้แมงป่องไว้ที่หลังมือ
เฮ้ยเปิ้มเองทำไหวไหมวะ
แต่ไม่ต้องห่วง ผมประกบอย่างใกล้ชิดหุ่นสักวันนี้ก็น่ารักซะด้วยงานนี้ยังถือว่าเป็นงานที่ไม่ยากมาก เป็นการถมดำและนี่คือผลงานการสักคนครั้งแรกของน้องปลื้มเพื่อนๆคิดว่างานของน้องปลื้มเป็นยังไงกันบ้างคลิปน้องปลื้มยาวมากอาจจะต้องตัด สาม อี พี ยังไงฝากเพื่อนๆกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปลื้มด้วยนะและตามไปดูกัน อี พี ต่อไปว่าเรียนสัก สิบสอง วันน้องปลื้มจะทำได้ขนาดไหน